เกมแรกเป็นเกมปริศนาทายภาพนะครับผม
เกมปริศนาทายภาพเป็นเกมที่ทางทีมงานของเราได้เตรียมรูปภาพปริศนาไว้ เกมนี้ต้องเล่นทีมกันละ2คน โดยผู้เข้าแข่งขันจะตกลงกันเองว่าใครจะเป็นผู้ถ่ายภาพ ใครจะเป็นผู้ใบ้คำ ทีมไหนทายได้ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนด รับไปเลยครับ1คะแนน
ไอ้
รดน้ำ
ใส่ยัง
โอเคถูกต้องครับผมภาพแรก
กินข้าว
ช้อนก็มา
ช้อน
เอาผ่านก่อนไหมพี่
ตอนนี้ทำไม่ถูกครับผมเอาแล้วในเกมที่2นะครับก็จะเป็นเกมภาษาท้องถิ่นนะครับครับ
สับปะรด
ยานัทยืนยันคำตอบนะครับ
กับบะบักสนัด
ยืนยันคำตอบค่ะ
ครับยานัทแปลว่าสับปะรดยืนยันคำตอบเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ทีมพิงค์ได้ไปอีก1คะแนนนะครับผม เริ่ม
ยัง
นะ โกปี้นะครับผม
ดีแล้วไม่ได้
โกปี้ภาษาใต้
ไม่รู้ดีละ